แต่ละคันนะครับที่ผ่านจุดตรวจสภ.พรมบุรีเนี่ยนะครับถ้าพรบไม่ต่อนะครับ ภาษีไม่ต่อนะครับไม่ใช่พรบเนาะ เรียบร้อยนะครับนะบอกเลยนะครับพรบ ภาษี นี่ ชมความขยันขันแข็งครับกับนายตำรวจนายนี้นะครับนะว่าก็ไม่ได้เพราะว่า น้องเขาก็คงทำตามหน้าที่ครับ อย่าไปว่าเขานะครับด้วยความสุภาพครับ เรามานำเสนอนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจร ไม่ได้มาด่าเจ้าที่ตำรวจเด้อนะครับ ใครที่ไม่ผ่านก็เขาจะให้นะครับชิด นะครับ ชิดขวาเพื่อจะมานะครับจุดนี้ เอาอะไรเนี่ยโอ้โหนะครับนะโอ้ยไม่ใช่ผู้คุมด่านนะครับนะอย่าเข้าใจผิดนะครับนี่คือน้องหมานะครับนะโอ้น่ารักน่ารักนะครับนะมาอยู่กับด่านนี่แหละครับนะ มาหากินอะไรอยู่แถวนี้ ปล่อยให้พี่เขาทำงานกันไป นะครับ นะครับนี่เห็นไหม อย่านะครับ มาเติมกันแล้วนะครับนะสองนาย อันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับนะ ออกจากพื้นที่นะครับไม่เกี่ยวข้องนะครับน้องหมา เห็นไหม นี่แหละครับ ตำรวจจราจรไทยครับขยันดังไกลไปทั่วโลกนะครับนะ นี่ครับ สายเอเชียด้านขาเข้าในเมือง เสือหากินในป่านี่เขาเรียกว่าหมาหากินข้างถนนนะครับหมาตัวนี้นะ ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจนะ เนี่ยครับเขาเรียกว่าเสือหากินในป่านี่น้องหมาหากินข้างถนนนะครับนะไม่เกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอย่าเข้าใจผิดเด้อ อย่าไปฟ้องผมนะ เราไม่ได้ว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับนะ น้องหมาเขาก็อยู่ส่วนน้องหมา โอ้โหสแกนทุกคันนะครับ นี่ แบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม อย่าทำผิดกฎจราจร ความเร็วเนี่ยก็ตามป้ายแล้วกัน อย่าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดไม่งั้นพี่ๆตำรวจเขาก็จะ ออกไปสั่งให้คุณไปชำระอยู่ตรงนู้นนะครับนะ เอา อะไรเนี่ย มาทำไมเนี่ย น้องหมามาด้วยนะเห็นไหม นี่ครับการทำงานก็ตามป้ายเห็นไหมนู่นเห็นไหมป้าย แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะต้องอยู่ตรงนู้นนะครับป้ายเนี่ยความเร็วเนี่ยดูดีๆอย่าให้มันเกินแล้วกันนะครับ อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ ไม่ใช่ตำนานนะครับณปัจจุบันนี้นะครับนะอย่าลืมใส่ใจเรื่อง นี่ มาสองนายเลยนะครับวันนี้ นี่จะเขาเรียกว่านะครับจุดคัดกรองนะครับนะรถที่กระทำความผิด ถ้ากระทำความผิดแล้วก็นู่นครับเข้าไปในรูนู้นเลยนะครับนะเขาจะจัดให้นะครับ จัดให้